อันนี้ทำอะไรนี่ โอ้จะฝึกฝึกฝึกสงกรานต์ให้ใช้กะละมัง
สงกรานต์จะรักกะละมังเหมือนพี่น้ำฝนไหม
โอ้ยฝึกสงกรานต์นี่ต้องให้พี่น้ำฝนมาสอน น้ำฝนมาสอนแล้ว
สงกรานต์เอาไหมสงกรานต์เอาไหม
น้ำฝนมาสอนแล้วนี่ต้องใช้แบบพี่นะน้ำฝนสงกรานต์ต้องใช้แบบพี่นะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมยายให้กะละมังเนี่ยกะละมังของสงกรานต์สงกรานต์เอาไหมลูก
เออนี่กะละมังของสงกรานต์นะผมนี่อันเล็กนะครับผม
เอาไหมเนี่ย อันเล็ก
โอ้ยงงงงสงกรานต์งง
งงงง
เอาอย่างใหม่เนาะ
โอ้โอ้จะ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 ไหมเราดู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 
โอ้เตะนะผมเตะเตะกะละมัง
ชอบไหมลูกชอบไหม
ชอบไหมสงกรานต์ชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม้
โอ ยเอาอย่างมาให้หนูอีกเนาะหนูก็หูจักดิสติ สิทำลายทำนั่นแหละ อีเมอีพอ หนูต้องให้พี่น้ำฝนมาสอนนะผมอุ้ยเอาแล้ว สงกรานต์จะชอบหรือเปล่าผมกะละมัง
สงกรานต์จะชอบ
โอ้ไม่กล้าเตะไม่กล้าเตะรู้ว่าเป็นโอ้เตะแล้วเตะแล้วเตะแล้ว
ของพี่ผมหรือเปล่าของพี่ผมหรือเปล่า
เออเตะกะละมังแล้วนะผม อ่าอ่าเออ
สงกรานต์จะชอบหรือ
เออเตะกะละมังแล้วผมโอ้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 ย
โอ้ย
น้ำฝนน้ำฝนน้ำฝนงง
น้ำฝน น้ำฝน
ได้ยินเสียงกะละมังไม่ได้นะผม
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ได้ยินเสียงกะละมังไม่ได้อะ
อะไรเนี่ยสงกรานต์เอาอะไร
หวงกะละมังตัวเองไว้ก่อน
แม่มาลัยแม่มาลัยของสงกรานต์
หวงกะละมังตัวเองไว้ก่อนนะผมได้ยินเสียงกะละมังไม่ได้นะผม หวุดหวิดเลยนะผม มาดูสงกรานต์กันมาดูสงกรานต์สงกรานต์จะเป็นยังไง เอาเอา
เตะ
เตะสงกรานต์เตะไหมเตะไหมจะรักแบบพี่น้ำฝนไหม
รับอยู่ให้น้ำฝนไหมลูก
โอ้ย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 นะผม
ก็ไม่ได้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยยังยังยังเอ้ยเออ
เฉียดเฉียดเฉียด
เอ้ยเอ้ยไม่กล้าเตะนะผมกลัวพี่น้ำฝนตกใจนะผม
ของพี่ผมหรือเปล่า
โอ้ยของพี่ผมหรือเปล่าเนาะ ไปเอาของพี่ผมมาเฮ็ดจังซี่เนาะเออเตะเตะผมอยากได้ของพี่ผมมานานแล้วกะละมังนี่ หามานาน ไม่กล้าทำร้ายนะผมเตะไม่โดน
โอ
โอ้ยโอ้ยเตะไม่โดนนะผม
้ เฉียดเฉียด
เตะกะละมังละ
ตัวน้ำฝนเนาะกล้าเตะเลย
เตะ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 นะผมไม่กล้าเตะแรงนะผมกลัวพี่น้ำฝนร้องนะครับผม อุ้ยอุ้ยรักหรือเปล่าอันแน่อันแน่มีมีการจับด้วยนะอ่าอ่ายังยังยัง แล้วฝั่งทางนี้ก็ทำอะไรนี่
เตะมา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 
ฝั่งนี้ก็ทำอะไร
เตะมาเตะมา
อันนี้ก็ห่วงกะละมังนะผมเหยียบเหมือนกัน เอา เช็คก่อนเช็คกะละมังก่อนเหยียบแล้วนะผมเหยียบแล้วอ่ะเหยียบแล้วอ่ะเหยียบเข้าไปเหยียบแล้วนะผม <laughs> โอ้ยเห็นน้องเล่นเห็นน้องเล่นกะละมังด้วยก็อยากจะเล่นนะผมเรียกร้องความสนใจนะผม เหยียบแล้วเหยียบแล้ว เหยียบบ่ เหยียบแล้วเหยียบแล้ว มาดูฝั่งนี้กันต่อ <laughs> ไม่จบนะผม ไม่จบนะครับกับน้องน้ำฝน เอา โอ้ยทำอะไรกันนั่น เป็นไร โอ้ยน้ำฝนเป็นไรเหยียบกะละมังตัวเองร้องบ่
เขากลัวยายเอากระมัง
โอ้ยเหยียบกะละมังตัวเองร้อง โอ้มาสอนมาสอนมาสอนน้องสงกรานต์หน่อยใช้กะละมังยังไงให้ถูกวิธี มาสอนน้องสงกรานต์หน่อยใช้กะละมังยังไงให้ถูกวิธีลูก ละวุนละเวียเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอิ้นมาละวุนละเวีย เตะละเตะยัง
ไม่กล้าเตะไม่กล้าเตะ
มับก็ให้ เจาะรูให้พร้อมเออเตะแล้วเบียด ไม่กล้าเตะแรงนะผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยหาง โอ้ยคว่ำเลย เตะกระมังคว่ำเลยนะผม
เตะไปหาพี่ฝนสิ พี่ฝนจะมีอาการยังไงเตะไปหาพี่ฝนสิ
น้องน้ำฝนมาแล้วน้ำฝนบอกมานี่มานี่มานี่เอามานี่ มานี่เอาเอา เอามานี่เดี๋ยวพี่ใช้เองเอามานี่อ๋อ
เอาไปแล้ว
ยากเลยนะผมโอ้ยช็อตเด็ด ช็อตเด็ดนะผม หยิบกระมัง แม่น้อง เอา แล้วไปเอาของน้องมาทำไมนี่ โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยอย่างซี่ก็มีเนาะ อย่างซี่ก็มีนะผม ไปลักกระมังน้องมานะผมเขาเอิญมาสงกรานต์ใช้ไม่ถูกวิธีนะผมต้องให้พี่น้ำฝนใช้ สงกรานต์ใช้ไม่ถูกวิธีนะผม
นี่เธอนี่เธอมานี่ที่มาคุยกันก่อนกาละมังใบนั้นน่ะฉันให้สงกรานต์ นี่นี่น้ำฝนกาละมังอะฮะยายให้สงกรานต์ ยายไม่ได้ให้หนู
โอ้เตะเตะ ยกขาเตะคุณยายเอาเอาเอา
ยาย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 
เอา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 
ยายเข้าไปเอาแล้ว
เตะคุณยายอีกเอา
ยายเข้าไปเอาแล้ว
เอา เอาเอาคุณยายเอาไม่ให้ไม่ให้อ่ะ
เออ
ก็มันของหนูอ่ะเออ
ของหนูที่ไหนยายให้สงกรานต์อันนี้
ก็
ถ้าสงกรานต์จะรักเหมือน
ก็มันเป็นกะละมังไงหนูก็เอา
โอ้อะไรก็กะละมังหนูก็รักหมดใบน้อยใบใหญ่หนูก็รักหมดเลยนะ
ก็มันเป็นกะละมังอ่ะหนูก็รักไง
โอ้
น้องสงกรานต์ใช้ไม่ถูกวิธี
มานี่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 
น้องสงกรานต์ใช้ไม่ถูกวิธีคุณยาย
เอางั้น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 ให้กล้วยมาเลย เอากล้วยมาเลยห้า
แย่งไงแย่งหยิบออกมาเลยนะผม
กล้วยมาเลยห้าหวีกะละมังมาใส่
โอ้ย หยิบ เห็นสงกรานต์เตะเล่นนะผมเตะปุ๊บหยิบ
ให้แค่สองหวีเอากะละมังมาใส่เอากะละมังใบเล็กมาใส่ก็ได้กะละมังใบเล็กๆนะ
หยิบกล้วยมาแล้วโอ้หยิบ ไม่เอาไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะเอาอันใหญ่นี่แหละอันเล็กหนูหวง อะไรที่เป็นกะละมังหนูหนูเอาหมด
โอ้ โอ้ยเกิดมาก็ไม่เคยพอ สร้างยังไงยังเอากะละมังใบน้อยใบใหญ่เอาหมดเลย
โอ้ เดี๋ยวผมไปสอบถามกะละมังใบเล็กก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เราเข้าไปนะผมมับก็ให้
ไม่ได้ไม่ได้
เอา เอาหยิบอันนู้นไป เอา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 หยิบหยิบมาทำไมนี่ หยิบมาทำไม สมพ่อมีแต่คนรักคนหลงนะมีแต่คนอยากแกล้งอายุยังสี่แล้วนี่ โอ้ยไปใส่ก็มีแต่คนแกล้งนะผม ไปใส่ก็มีแต่คนรักนะผมช้างติดกระมัง อุ้ยเอาหางฟาดผมแล้วเอาเอาเอาทำยังไงจะทำยังไงกับใบเล็กนี้
เอาไปเอามาสิ
กกไข่คอดคอดโอ้ยไม่เอาไม่เอามีการเลี้ยวหลบนะผม
โอ้ทั้งหวงทั้งสองเลย
หมอน้องโซ
ใบน้อยก็หวงใบ
คุณตานั่งอะไรอย่างนั้น
ใบน้อยก็หวง ใบน้อยก็หวง คุณตาจะลองดูว่าน้ำฝนจะเป็นยังไงใบน้อยก็หวงถ้าอย่างนั้นยายเข้าไปเอาใบน้อยมาเก็บเลยเนาะ
อ่า
ยายกลัวน้ำฝนจะฟาดนะ ให้ยายยายเข้าไปเอา
ไม่เป็นไรครับผมเอาเอาไว้เอาไว้งั้นก็ได้เอาไว้งั้นก็ได้ครับผมไว้งั้นก็ได้
ยายเข้าไปเอาดีกว่า ยายเข้าไปเอาดีกว่า
อ่ะ เข้ามาเข้ามาในพื้นที่น้องน้ำฝนนี่ไล่เลยนะผมระวังขาหลังนะครับคุณยาย
แล้วก็โกรธยาย
ไม่เหมือนไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเล็กๆแล้วนะ
โอ้นี่นี่ไงนี่ไงยายไม่เอาหรอกยายไม่เอาหรอก
ชอบ เห็นว่ายายชอบชอบแกล้งน้ำฝนใช่ไหมเตะขาหลังโชว์นะเตะยาย
โอ้ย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 ยายไม่เอาหรอกลูกยายไม่เอาหรอกเดี๋ยวยายซื้อให้สงกรานต์ใหม่
โอ้ยผมยืนยืนมองหน้ายาย
ยายซื้อให้สงกรานต์ใหม่ยายไม่เอานะยายไม่
ยืนมองหน้ายายแล้วอ่ะเอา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 อุ้ยระวังระวังระวังนั่น
อืม
ระวังเด้อระวังเด้อ
อืมระวังอะไรน้องน้ำฝน หลานยายลูกผู้หญิง
เอ้ยโบไอโบไอโบไอโบ
อย่านะอย่านะอย่านะโอ้ยหัดเที่ยวเลย
ทำทำคุณยาย โบใส่คุณยายแล้วผม ผมบอกเลยคุณยายเขาคุณยายจับน้ำฝนมาได้แล้วที่นี่ แกล้งกะละมังบ่อยเกินคุณยายเข้าไม่ได้แล้วทีนี้เอา ระวังนะครับผมน้ำฝนอันตรายช่วงนี้คือ โอ้โหเอาเอาเออเออเออดันใส่ดันใส่เอาดันใส่
ไม่ให้กินแล้วไม่ให้กินแล้ว
เอ อเอาเอา
กล้วยแล้วไม่ให้กินกล้วยแล้ว ไม่ให้กินแล้วไม่ให้กิน
ก็เป็น มิติใหม่นะผมแย่งกะละมังน้องมาเล่นนะผม อันนี้จะให้สงกรานต์นะผมแย่งจะให้สงกรานต์ก็คือน้ำฝนบอก ไม่อ่ะไม่ให้อ่ะสงกรานต์ใช้ไม่ถูกวิธีอ่ะเดี๋ยวมาใช้เองดีกว่าเดี๋ยวสงกรานต์พัง สงกรานต์ไล่เตะกะละมังไม่เอาไม่ชอบ นะผมต้องรู้จักหวงของนะสงกรานต์สงกรานต์ต้องรู้จักหวงของแบบพี่นะ นะผม ก็นะผมโอเคนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะผม มิติใหม่จริงๆนะครับผม เอาก่อนก่อนจากลาก่อนจากลา ก่อนจากลาโยนใส่โยนใส่ยายเมื่อกี้ใครแย่งกะละมังหนู ใครแย่งเอาใครพูดถึงกะละมังหนูเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียให้กินกล้วยบ่เสียให้กินกล้วยบ่ให้กินกล้วยบ่เอาเอาเอาเอ้ย มับก็ให้ตีแล้วเออเอ้ย ผู้ใดผู้ใดผู้ใด รับหลังนะผมรับหลัง ลับหลังนะผม นี่คือลับหลังนะครับ ต่อหน้ายายไม่กล้าทำอะไรนะผม ลับหลังปุ๊บอย่าให้หันหลังอาหันหน้ามาแล้วยายบอก
อะไรอะไร
เมื่อกี้ใครทำอะไร เมื่อกี้ใครทำอะไร
ทำอะไรทำอะไร
โอ้จ้ายายไม่ได้ทำอะไรจ้า ไม่ได้ทำอะไรจ้า ไม่ได้ทำอะไรจ้า เอ้ยเอ้ยดึงดึงดึงไม่ได้ทำอะไรจ้า เออดูสายตาสายตา ไม่กระพริบเลยนะผม เสือทำไมทำไม
เอามาเลยเอามาเลยป้าลง ป้าเอามา
โอ้ย บอบอบอเดี๋ยวเตะผมอีก <laughs> เตะผมไม่จะได้นี่ เข้าบ่ได้เข้าบ่ได้ได้ทีนี่ ยุ่งแต่กะละมังน้องเนี่ยโอ้ยโอเคแล้วผมก็
เอามาล้างเก็บไว้ก่อนเอามา
ปิดคลิปแล้วนะผมขออนุญาตนะผมไว้เจอกันคลิปหน้านะผมก็มีช็อตเด็ดอะไรต่างๆให้ท่านผู้ชมก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะครับ ความห่วงใยของน้องน้องของน้องน้ำฝนนะครับ ต่อกะละมังนะผมใบเล็กใบใหญ่รักหมดนะครับผม โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายกดฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม